อ้าวโอเค ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ <laughs> ไม่เป็นทางการแล้ว สวัสดีอย่างเป็นทางการนะฮะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนด้วยนะครับ ที่มีอยู่ตั้งหนึ่งคนถ้วน เดี๋ยวนี้วันเนี้ยแบบว่าอยากแต่งเพลงเกี่ยวกับเขาเรียกแนว surf อะรู้จักปะ
เซิร์ฟยังไงอ่ะ
surf แบบ
<laughs> แบบที่ทะเลอะไรเงี้ย
surf คือแบบมันคือ surf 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 surfboard เขาเรียกถ้าถ้าบอกแนว
อืม
surf เนี่ยมันจะเป็นแบบแนวอะไรที่มันเกี่ยวกับชายหาดกับทะเลอะไรมาเนี่ย อยากได้เพลงประมาณนี้เลยเอ้ยทำไมมันขึ้นสองหน้าจออะอ๋อโอเค โอเค เปล่าเปล่าเปล่ามันมันขึ้นสัญญาสองหน้าจอ
ตึงมาก
อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมีแบบแขกรับเชิญคนหนึ่งที่มาแบบเป็นมือกลองระดับโลกเลยนะ
โอ้
คือแบบว่า
อืม
ใช่ <laughs> อยากได้แบบ pattern แบบเนี้ย
อืม คอร์ดน่ารักอีกแล้วว่า
นี่เลือกคอร์ดให้เหมาะกับพวกเราเลยนะ เอ ตะตึกตึกตึกตะตึกตึกตึกอ่ะมามาเดี๋ยวเดี๋ยวมือกลองมาแล้วมือกลองมาแล้ว one two three go อ่ะโอ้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  เอ้ยเธอยังมีฉัน เธอจะไปไหนจะไปด้วยกันไหมอ่ะโอเค เดี๋ยวเริ่มเลยเริ่มเลย
เฮ้ยทำไมมาสเตอร์ทำให้ดูง่ายอีก
โอเคเริ่มเลย
โอ้ย
แล้วอ่ะ
อืม
<laughs> อยากได้แบบแนวเนี้ย surf คือแบบว่าเราเราจะแบบไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยไปแบบไปทะเลกัน อ่าช่วยกันแต่งช่วยกันแต่งเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย ทันยากก่อนเลย ทันยากก่อนเลย อะไรก็ได้นะมาสเตอร์คือมาสเตอร์จะจะยังไม่จะยังไม่แบบว่ายังไม่เกริ่นคืออยากให้เราแบบออกมาจากตัวเองก่อนเออพร้อมนะ one two one two three hey ร้องมาเลยเมโลดี้อะไรก็ได้นะ ดีมาก อ่าโอเคดีมากชอบชอบชอบความเนี้ย one two three go จ้าดาดาจ้าดาดาจ้าจ้าจ้า
โอ
อะไรเงี้ย้
เอ๊ะ
จ้าดา ดาดาดา เอ้ยโอเคอันนี้มาสเตอร์เริ่มท่อนแรกกันนะ
เอ๊ะ
เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของจองอะไรมาก เราก็แบบอยากจะแบบอยากจะพูดอยากจะบ่นอะไรได้หมดเลย เดี๋ยวมาสเตอร์เริ่มก่อนนะมาสเตอร์เริ่มก่อนนะมาสเตอร์เริ่มเนื้อตัวเองกันนะ one two three go ฉันจะพาเธอไป ไปที่ใดก็ได้ ฉันจะพาเธอไป ฉันก็มีรถไง เอ๊ะอ่ะโอเค โอเคโอเคโอเคจดแล้วจดแล้ว กระดาษอยู่ไหนวะเดี๋ยวหากระดาษก่อน
ทำไมมาสเตอร์ทำให้มันดูง่ายจังเลยอะ
ดี
ฉันจะพาเธอไปใช่ไหมโอเค ฉันจะพาเธอไป อ้าวโอเค เอางี้ว่ะ ฉันจะพาเธอไป ไปให้มันไกลๆ เออมีแค่เราสองคน มีแค่เราสามคนก็ได้ไปกันสามคน
เย้
โอเค อ่ะ ประมาณนี้ one two three go ฉันจะพาเธอไป ไปให้มันไกลๆ มีแค่เราสามคนอยู่บนรถคันนี้ เออ แล้วก็ตาเรา เห็นไหม แต่ชอบจังหวะกลองมากเลย เดี๋ยวตอนหลังจะเฉลยว่าเป็นใคร
โอ
จริงแบบ
้
คนนี้คือแบบมาสเตอร์มาสเตอร์ต้องขอคิวเขายาวมากเลยอะ
มันจะหลิน
ก็สลิมเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ คือถ้าถ้าเราเห็นหน้าแล้วเราตกใจมากเลยอะคนเนี้ยแบบคนนี้มาตีกลองได้อะ
ใช่วะ
เฮ้ย
มันโซ่วรพัฒน์เหรอ
<laughs> คือถ้าเราเห็นคนนี้เราเราจะรู้เลยว่าเขามาตีกลองได้
ใช่อ่ะ
ใช่ อ่ะมามามาแต่งเลยมาเลย